สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปายสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้ตำหนวดหมึกพี่น้อง ตำหนวดหมึก เอาลงโคเล่โคเล่แบบนี้เลย เป็นหนวดเป็นหนวดโลดพี่น้อง มีบักฮุงเฮิมจักหน่อยใส่บักฮุงเฮิม โอ้น้ำน้ำปลาแดกแบบอุตัวเลยกับหนวดอันหนวดหนวดหมึกอันว่าสิว่าหมึกกระดองเนาะ <laughs> กับหนวดหมึกสายน้ำจักหน่อยนะครับผักกับผักแกมก็มีผักกรอบครับพี่น้องกับบักหมากถั่วลันเตาใต้ห่มใต้ห่มไอ้ที่มีกอไผ่ครับพี่น้องว่าสิหันไปทางบนให้พี่น้องเห็นห่วงเขาเหลืองๆจักหน่อยบ่ได้พี่น้อง <laughs> แสงแดดหลายมาพี่น้องมาบ่หลายใหญ่ห่างมาแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวเอาลงโคเล่โคเล่อุตัวเอาตัวอีกเบิ่งเด้ออยากให้พี่น้องเห็นหนวดงามๆใหญ่ใส่โอ้จวดจวด <laughs> มื้อนี้วันวันเสาร์ครับ มื้อออกออกพรรษา <coughs> ตาซื่นเลยบัดนี้แบบบ่ได้ตัดพี่น้อง เอาอ่อมล่อมอ่อมล่อมมาเลย น้ำน้ำตำทั้งรวมโอ้เอาหุงเหิมใส่ก่อนจักหน่อย อืม แก้ส่วงดีขนาดพี่น้อง เบิ่ง อืม เอามือ แบบ เม็ดเม็ดพริกลอยเลย อืม กรอบ <laughs> ปาด <laughs> เผ็ดจวดอยู่พี่น้อง อุ้ย คักพี่น้อง จวดคัก <laughs> เผ็ดดีจ้ะเผ็ดจวดดีครับพี่น้อง จนบ่อยาก จนบ่ปาก <laughs> อืม ไอ้ เครื่อง ส่วน หนวดปลาหมึกขึ้นมา เอ้ย เฮ็ดจั่งใดคือน้ำหลายวะติ ใส่น้ำกระเทียมดองกับน้ำมะขามเปียกพี่น้อง เม็ดพริกมันสิลอยแบบ งามๆแล้วนะพี่น้อง แบบเม็ดพริกลอยพี่น้องมันจัง คักแน่ คราวเดียวแสงจ้าๆหายเบิดบาดนี้บ่าวท้าวเป็น นั่งอยู่ในที่มืดซ้ำบาดนี้ อืมใส่เครื่อง เข้มๆ มันจัง จังแซ่บจวดพี่น้อง เบิดบักหลายหนวดนำ โอ้ <laughs> ส่วงเลย ส่วงตาซื่นเลยบัดนี้ <laughs> เอาเรียบร้อยครับพี่น้องหนวดหมึก ตำหนวดหมึกว่าสิตำซั่วใส่ข้าวปุ้นโอ้แนมแนมเบิ่งลักษณะแล้วคันซั่วใส่ข้าวปุ้นนี่บ่าวท้าวต้องหมุนติ้วๆแล้วก็ ดูดผ่านพี่ศพได้บาดโอ้ยแฮงสิคักอันนี้ยังเบิ่ง ขนาดบ่ได้ดูดคืออันดูดข้าวปุ้นได้นี่พี่น้อง เผ็ดจวดจาดแบบสูตรพริกไอ้พริกลอยนะครับตำใส่ ปลาแดกเพิ่น มันก็สิอั่น นัวอยู่แล้วแต่ว่าเฮามาใส่อั่น น้ำกระเทียมดองนำ น้ำมันจั่งหลายกับน้ำมะขามเปียก มันก็สิมีน้ำขึ้นมา มันได้ซดบัดนี้ ได้ซด แต่ว่ามื้อนี้เบิ่งพี่น้อง บ่กล้าปานใด มันเผ็ด มันจวด มันจาด เอา ฝากพี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้บ่าวท้าวว่าสิหันไปทางต้นข้าว ทางพุ้นผัดแดดส่องแฮง ก็เลยหันเข้าฮ่ม บ่ได้เห็นต้นข้าวซ้ำพี่น้อง ต้นข้าวกำลังเขียวแหน่เหลืองแหน่นะครับ เขียวแหน่เหลืองแหน่ เปล่งน้ำกองน้ำปลา สิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ไปอั่นเปล่งน้ำกองน้ำปลา กองก็คือเปล่งอันเปล่งออกท่อนะครับ แล้วก็เอาแยงเขียวไปตรง แล้วก็เขาเอิ้นว่าอันที่ตรงน่ะไป บ่แม่นลีครับพี่น้อง เพิ่นว่าตรง ตรงก็คือเอาฮองไว้ อ่า ต้อน ตรง แล้วแต่บางหม่องเอิ้นเนาะ ทางบ้านบ่าวท้าวเอิ้นต้อน เอิ้นตรง อืม <laughs> แนวใส่ปลาอั่นสุบนำท่อนั่นล่ะ ปลาเข็งปลาดุกนะครับ ซาเบิ่งก็เป็นตาหลายอยู่ เดี๋ยวสิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ บรรยากาศนะครับ ยามท่งไร่ท่งนายามข้าวเหลือง ข้าวอั่นกำลังเขียวกำลังเหลือง เอามื้อนี้นะครับตำหนวดหมึกนะครับ แบบจวดจาดแฮง เว้าจนหลงทีป <laughs> แซ่บๆ ฝากพี่ต้อนน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ เอาคลิปนี้มักกะไลถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ